สวัสดีครับ วันนี้พาท่านผู้ชม มาสำรวจ โคกหนองนาในป่ายางนะครับที่ บ้านกันทรารมอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ ก็เป็นการ ขุด โคกหนองนาในป่ายางนะครับแล้วก็ทำตั้งระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ทำเสร็จแล้วก็พามาดูระบบน้ำ ก็น้ำไหล อย่างต่อเนื่องครับ ไหลตลอดทั้งวันถ้ามีแดดนะครับ ด้านนี้นะครับก็ปล่อยน้ำลงไป วันนี้วันที่สองนะครับ แต่ช่วงฤดูหน้าแล้งน้ำก็จะ ซึมลงพื้นค่อนข้างเร็วมากนะครับ ค่อนข้างเร็วมาก ดูน้ำนะครับ นี่ก็คือ ของไส้ไก่ครับ ของไส้ไก่ ก็มีน้ำพอประมาณนะครับก็สองวัน แต่พอประมาณสักบ่ายสามโมงครึ่งนะครับ น้ำ ที่ระบบโซลาร์เซลล์ก็จะ หยุดไหลเพราะว่าแสงแดดอ่อนนะครับ หลังจากนั้นน้ำก็จะแห้ง นะครับน้ำก็จะแห้งลง ถูกระบบ ซึมเข้าไปในดินหมดนะครับระบบ ธรรมชาติด้านโน้นนะครับปล่อยมา ห้าวันนะครับ แล้วก็มีน้ำพอประมาณนะครับแต่ตอนนี้เอามาปล่อยฝั่งนี้ ได้สองวันทางโน้นก็จะเริ่มแห้งลงเช่นเดียวกันครับ ก็ ตั้งใจว่าจะ ตั้งโซลาร์เซลล์ สักสองบ่อครับตอนนี้ก็เริ่มที่หนึ่งบ่อก่อนนะครับน้ำก็ไหลประมาณอย่างนี้นะครับทุกวัน ก็ทำให้สวน ชุ่มชื้นนะครับ น้ำยังไม่มากนะครับยังไปไม่ได้ไกลเพราะว่า เราขุดคลองไส้ไก่ล้อมอ้อมไปด้านโน้นนะครับ ก็เป็น บ่อขนมครกหนึ่งสองสาม สระใหญ่ด้านโน้นนะครับ น้ำยังไม่มี แต่เราสังเกตดูจากต้นยางนะครับ แล้วก็ไผ่ที่เราปลูกไว้นะครับ จะเขียวชอุ่มนะครับ ในระหว่างที่ ยางของเจ้าอื่นนะครับนะครับ ด้านโน้นถ้าหากว่าท่านผู้ชมมองดูยางเจ้าอื่นนะครับ ใบเขาจะ เป็นสีแดงหมดแล้วครับ เหลืองแดง นะครับเห็นไหมครับ คือ เขาไม่มีระบบน้ำมันก็จะ ผลิใบนะครับ รัดใบเก่าทิ้งนะครับ แล้วก็ผลิใบใหม่ออกมา แต่ยางของเรานะครับยัง เขียวอยู่เห็นไหมครับนะต้นไม้ยังเขียวชุ่มฉ่ำนะครับทำให้ บรรยากาศ ใน บริเวณโคกหนองนา ในโคกหนองนาในป่ายางนะครับ บริเวณนี้ก็จะทำให้รู้สึก อากาศชุ่มฉ่ำเย็นสบายครับ ครับก็เรียนให้ทราบเพียงเท่านี้ครับนะครับ สวัสดีครับผม